สวัสดีครับ ผมอาจารย์เก่ง Camper Van มาพบกันวันนี้นะครับ เนื่องจากมีคำถาม จากท่านผู้ชมหลายท่านเลยนะครับว่าช่วงล่างเนี่ยต้องยกสูงหรือไม่นะครับ ช่วงล่างเดิมๆวางเต็นท์หลังคาหรือว่าตัว camper truck แบบนี้ได้หรือไม่นะครับ ก็ ตอบส่วนตัวไปให้หลายท่านแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าทำคลิปรวมๆมาเลยดีกว่าไปอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ มาให้ดูกันว่ารถของผมคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามันเป็นรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งมาติดตามกันนะครับ มันเป็นรถ Hilux Vigo นะครับ รุ่นแรกตัวแรกนั่นเองนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ 4 Wheel VG Turbo ด้านหน้าได้ใส่เป็นกันชนเหล็กทรงบาจานะครับ แล้วก็ติดวิน ADM นะครับ คือเดิมๆเนี่ยมันจะเตี้ยกว่านี้นะครับ ผมได้ทำการยกสูงทั้งหน้าและหลังก่อนที่จะใส่เต็นท์หลังคาแล้วนะครับ พอใส่เต็นท์หลังคาปุ๊บผมก็ ยกหลังเพิ่มขึ้นอีก การยกสูงของรถคันนี้เนี่ยเป็นการยกสูงแบบง่ายนะครับ ไม่ได้ใส่ชุดยกสำเร็จรูปแต่อย่างใด ที่เป็นชุดยก เหล็กชิ้นๆหลายๆชิ้นสีๆครับ ไม่ได้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ผมยกขั้นเริ่มต้นอยู่ก็คือใช้แบบง่าย เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อน มาดูช่วงล่างด้านหน้านะครับ ตัวโช้คนะครับเป็นเปลี่ยนโช้คเป็นโช้คโทคิโกะอัลฟาพลัสนะครับ เป็นกระบอกขาว ความสูงเดิม สปริงเดิมนะครับ โช้คตัวนี้ถ้าใส่กับรถเดิมๆเนี่ยมันจะแข็งมาก แต่พอมาใส่กับ ตัวยกสูงแล้วก็มีกันชนหน้า แล้วก็มีวินเนี่ย คือมันจะน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะฮะ พอจับคู่กับโช้ค อัลฟาพลัสเนี่ย ปรากฏว่ามันนุ่มพอดีนะครับไม่แข็งกระด้างมาก ผมได้ทำการลองก้อนที่หัวโช้คเนี่ย หนา1 นิ้ว2ก้อน เห็นไหมครับ จริงๆใช้เป็น2นิ้วก้อนเดียวก็ได้ แต่ตอนแรกเดี๋ยวผมลองแค่ก้อนเดียว แล้วมันยังสูงไม่พอครับ ก็เลยต้องไปซื้อเพิ่มมาเป็น2ก้อน นะเดิมทำแค่นี้ ปรากฏว่าตัวปีกนกเนี่ย มันชันมากครับ ตัวปีกนก มันชันอยู่แบบนี้เลยนะครับ ทำให้ ลูกหมากบี้ แล้วก็เกิดการฉีกขาด ผมก็เลยมาเปลี่ยนตัวลูกหมาก ลูกหมากปีกนกบนนะครับเป็นตัวยาว อันนี้คือเปลี่ยนแล้วเป็นตัวยาวแล้วก็มี หัวอัดจระบีด้านบน ถ้าเดิมๆจะไม่มีแบบนี้นะครับ จะช่วยปรับองศาปีกนก ให้มันขึ้นมาใกล้เคียงของเดิม ครับ ด้านหน้ามีสเต็ปแค่นี้ ถ้าใครมีทุนมากกว่านี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนปีกนกไปเลยเป็นปีกนกแต่งนะครับปีกนกปรับองศาเพราะว่าขนาดผมใส่ตัวเนี้ย ลูกหมากปรับองศาแล้วเนี่ยการตั้งศูนย์ล้อมันก็ยังไม่เป๊ะ แต่มาดูด้านหน้า ล้อมันยัง หุบเข้าอยู่นิดๆนะครับมุมแคมเบอร์นะ มันยังไม่สามารถตั้งตรงได้นะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ ตามงบประมาณน่ะคือว่าเรียกว่ายังไงแบบประหยัดก็เงี้ยครับตามราคา ถ้าเราจะเปลี่ยนปีกนกอีกก็ต้องมี 7,500 ถึง 12,000 โดยประมาณนะครับมันการตั้งศูนย์มันก็จะเป๊ะกว่านี้นะ อันนี้คือขันจนลูกเบี้ยวมันสุดแล้วอันนี้ผมเข้าร้านตั้งศูนย์โดยเฉพาะนะครับร้านที่ทำกันประจำอยู่ เขาก็บอกว่ามันสุดละ เต็มที่แล้วนะครับพยายามให้มัน เป๊ะมากที่สุดละ ยางก็โอเคนะครับไม่กินนอกไม่กินในนะไม่สึกเป็นบ้าง อยู่ในระดับที่รับได้นะครับตามราคา ความสูงที่ได้ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ลอยอย่างนี้เลยนะครับ ท่านใดที่ใช้รถ 4 wheel เดิมๆอ่ะ น่าจะนึกภาพออกเนาะ ช่องว่างแก๊ปตรงเนี้ยด้านหน้ามันชิดมากครับมันจะดูไม่ค่อยสวย แล้วยิ่งเราใส่กันชนหน้าเหล็ก บวกวินเข้าไปอีกนะครับหน้ายิ่งจม ผมเลยต้องลอง2ก้อนเพื่อให้มันยกลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนยาง เมื่อกี้ลืมบอก ยางผมใช้เป็น265แก้ม75นะครับ R16 ก็คือขอบ16แก้ม75เนี่ย มันจะแพงกว่าแก้ม70ประมาณเส้นละพัน นะครับมันก็จะสูงขึ้นมานิดหนึ่ง ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับเป็นฮันกุก ATM ถ้ารุ่นใหม่กว่านี้จะเป็น AT2 นะครับ อันนี้ก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะก็ใช้ไปก่อน ส่วนเบรกก็เดิม ตัวผ้าเบรกเป็น คอมแพคสีส้มนะครับ จานเบรกยังจานเดิมอยู่อันนี้จบในส่วนของด้านหน้า มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังผมยก2ครั้ง มาดูความสูงกันก่อน ยกลอยอย่างนี้เลยนะครับ พอวางเต็นท์หลังคา camper truck ไปแล้วเนี่ย ก็ยังลอยอยู่ ผมชอบทรงรถที่มันแบบหน้าทิ่มนิดๆแบบนี้ครับ จากเดิมนะ หน้าหลังมันเท่ากันครับ พอวางเต็นท์หลังคาปุ๊บมันจมไปเยอะมากนะครับ จนหน้ารถแหงน พอหน้ารถแหงนปุ๊บไฟหน้าเนี่ย มันไปสาดเข้ารถสวน เวลาวิ่งต่างจังหวัดเนี่ย คนกระพริบไฟไล่กันเยอะเลย เพราะว่าหน้ามันแหงนเกินไป ผมเลยต้องทำการยกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันดีดหลังขึ้นมาอีก ถามว่าถ้าใครใช้รถช่วงล่างเดิมๆเนี่ย มันก็วางได้นะ แต่ถ้าคุณวางแบบถอดเข้าถอดออกอะไม่เป็นไรเลย แต่ถ้าวางถาวรแบบผมเนี่ย ผมขี้เกียจยกออกแล้ว ผมวางถาวรเลย มันก็ควรจะทำการเซ็ตช่วงล่างช่วยหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเดิมๆอ่ะมันเอาไม่อยู่ มันจะยิ่งจมลงจมลงเรื่อยๆ มาดูข้างในครับ เรามามุดดูด้านในกันนะครับ จากเดิมๆเลยนะครับ แหนบมันจะมี4แผ่นสำหรับรถ4ประตูตัวธรรมดานะครับ 1 2 3 4 มันจะมี4แผ่น เดิมเลยเนี่ย ผมยังไม่ได้ไปเสริมแหนบ แหนบทั้งหมดเนี่ย พอเราวางเต็นท์หลังคาปุ๊บนะ แหนบมันกดจนเป็นเส้นตรงเลย แล้วพอเราขับไปนานๆนะครับ ใช้ประมาณเดือน2เดือนเนี่ย แหนบมันเริ่มแอ่นกลับ คือชิ้นเนี้ยมันมาจมมาโดนแหนบบรรทุก แล้วมันก็เริ่มแอ่นกลับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ละนะครับ ต้องไปทำการดัดแหนบให้มันโค้งขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ทำการเสริมเพิ่มไป1แผ่น ตอนนี้จะมี5แผ่นแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ เสริมที่ร้านเต็กฮวดรังสิตนะ เป็นศูนย์แหนบโดยเฉพาะ อธิบายให้เขาฟังนะครับว่าต้องการรับน้ำหนักเพิ่มประมาณกี่โลอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะคำนวณให้เอง พอเราดัดแหนบให้โค้งขึ้นแล้วเนี่ย ปัญหาต่อมาคือความยาวโช้ค โช้คเดิมเนี่ยมันจะสั้นนะครับ โช้คเดิมที่กระบอกดำๆโช้คติดรถเนี่ยมันสั้น พอเรายกสูงรถขึ้นไปเนี่ย โช้คมันจะยืดสุดครับ มันสุดเกิน โช้คเดิมความยาวจะอยู่ที่ 24 นิ้ว ผมเลยเปลี่ยนเป็นโช้คตัวยาวขึ้นมาอีก 2 นิ้วนะ เป็น 26 นิ้ว ก็คือยืดสุดมันก็จะยืดขึ้นไปได้อีก เวลารถยืดตัวขึ้นนะครับ โช้คก็จะไม่ยืดสุดนะ มันก็จะมีระยะยืดยุบมากขึ้นนะครับ โช้คตัวนี้ก็ของ พานนกการช่างนะครับ หรือว่า PNK รถบรรทุกรู้จักกันดีนะครับ เป็นโช้คน้ำมัน กระบอกยาวพิเศษนะครับ สั่งเขาว่า เราจะเอาความยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจัดมาให้นะครับ จากนั้นความสูงที่ได้เนี่ย มันยังไม่พอ ผมก็ลองกล่องเพิ่ม อีก 1 นิ้วเนี่ยเป็นกล่อง 1 นิ้ว ผมคิดว่าเพียงพอแล้วนะ สเต็ปนี้นะครับ ใช้ไปนานๆรู้สึกไม่พออีกยังสูงไม่พอใจ อยากสูงขึ้นมาอีก อันนี้คือรอบแรกผมจบไปแล้วนะ พอรอบ2ปุ๊บ ไปเจอ Lazada เจอตรงเตงตัวยาว เดิมมันตรงเตง 6 นิ้วนะครับวีโก้รุ่นนี้ 6 นิ้ว ไปเจอ Lazada ตรงเตง 7 นิ้ว อยู่ที่ 600 บาทต่อ 1 คู่ ก็เลยซื้อตรงเตง 7 นิ้วมาอีก เพิ่มความยาวตรงนี้อีก 1 นิ้ว ก็ได้เป็นความสูงรวมทั้งหมดเลยนะครับ ยก 2 สเต็ป ความสูงรวมคือยก 3 นิ้วนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นทรงอย่างที่เห็น ส่วนเหล็กกันโคลงสีแดงๆนะครับ ก็ลองดูติดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันโคลง ได้ผลยังไงก็ไม่รู้ละติดไว้ก่อน เจอใน Lazada เหมือนกันนะครับ 2,000 กว่าบาท ใช้บัตรลดนั่นนู่นนี่ เหลือ 2,000 ก็เลยเอามาติดไว้นะครับ เพราะว่ารถเราบรรทุกหนัก อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันว่า มีหรือไม่มีก็ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการทดสอบ ใครใช้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็ ไม่ต้องมาดราม่าใส่กันนะครับ แล้วแต่เลย อันนี้ก็ จบในส่วนของช่วงล่างด้านหลัง ดูทรงรถอีกทีนะครับ มันก็จะ สมส่วนแบบนี้ วัยรุ่นเรียกจัดทรง ผมดูแล้วมันก็สมส่วนโอเคครับ ท้ายไม่จมหน้าไม่ลอย ทีนี้ปัญหาตามมาอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ จริงๆตัวผมก็ไม่ได้แบบจะเก่งอะไรมากนะ เดี๋ยว สมาชิกที่เก่งกว่าผมจะเข้ามาตำหนินั่นตำหนินี่ก็คืออยู่ในช่วง ทดลองแหละครับ เล่นไปทดลองไปนะครับ มีอีกจุดหนึ่งเนี่ย ถ้าเราต้องเปลี่ยนนะ ต้องมีตัวรอง กันโคลงตัวนี้เขาเรียกเหล็กเลื่อนกันโคลง ให้มันต่ำลงมานิดนึง ไม่งั้นเหล็กกันโคลงอ่ะ มันจะมาชนกับ แป้นล่างของสปริงตรงนี้ครับ มันจะมาสีกับสปริง ต่อมา ลูกหมากกันโคลง ต้องเปลี่ยนเป็นตัวสั้นนะครับ ของวีโก้เนี่ย ยิ่งยกสูงลูกหมากยิ่งสั้นลงนะครับ ไอตัวนี้อีกจุดหนึ่งที่ต้อง ควรเปลี่ยน แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรยังไม่มีปัญหาอะไร เปลี่ยนก็ดีไม่เปลี่ยนก็ได้ ต่อมาองศาเพลาขับเห็นไหมครับ มันเริ่มชันแล้ว ตัวนี้นะเพลาขับนะ อันนี้พวงมาลัย เพลาขับเริ่มชัน ถ้าขึ้นจากนี้อีกนิ้วหนึ่งนะครับ ต้องแก้องศาเพลาขับด้วย นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำนะครับ งบหมดเอาแค่นี้ก่อน ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ เริ่มเล่นยกสูงนะครับ เล่นออฟโรดมันก็บานไปเรื่อยๆแหละครับ ถ้าเราทำทีละหน่อยมันจะไม่จบ ยกเว้นคนที่มีเงินก้อนเนาะก็ ซื้อชุดยกสำเร็จรูปมาเลยนะครับ 30,000 ถึง 50,000 จับใส่ปุ๊บจบเลย ชุดยกก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ผมก็ แนะนำไม่ถูกเหมือนกัน ก็ลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ แนะนำการยกของรถคันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ